สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ วันนี้เรามาเปิดไพ่อัปเดตภาพรวมความรักในเดือนมีนาคมของคุณค่ะ ชาวสิงห์สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แล้วก็ผู้ที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ที่สิงห์ คนที่ไม่ทราบลัคนาเกิดก็สามารถใช้วันเดือนปีเกิดดูตามราศีได้ค่ะ นับศาสตร์ไทยและตะวันตก คุณสามารถใช้วิจารณญาณส่วนตนได้เลยนะคะ เพราะเป็นราศีและลัคนาของคุณนะคะดูได้ทั้งลัคนาและราศี หากคุณมีลัคนาอยู่สิงห์ แล้วมีราศีอยู่ที่ลัคนาราศีอื่นๆเนาะ ก็สามารถรับชมได้นะคะ ทั้งสองคลิปเลยนะ โอเคค่ะ เรามาดูกันว่าภาพรวมความรักชาวสิงห์ในเดือนมีนาคม จะเป็นเช่นไร พลังงานของชาวสิงห์ค่ะ ไพ่ใบแรก Key on the Ring ตัวเลือกทางเลือกมากมายคนที่มีเสน่ห์ มี choice มีตัวเลือก มีคนที่ต้องการอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีแรงดึงดูดเพศตรงข้ามสูง จิตใจที่เบิกบานและปรับตัว สิ่งต่างๆกำลังจะเกิดขึ้นและได้รับการเยียวยา Unconditional Love ความรักที่ไร้เงื่อนไข ชาวสิงห์พบเจอแล้วนะคะ กับความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของคุณ เป็นความรักที่เสียสละ เป็นความรักและความดึงดูดใจ ความรักและความอุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นรักที่ดี Wedding Ring ไพ่ของแหวนแต่งงาน ถึงชาวสิงห์จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกทางเลือก หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ ที่มีช้อยมีตัวเลือก แต่มีพลังงานของหนึ่งเดียว ที่เป็นความรักแท้ที่คุณสัมผัสได้นะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณ ต่อให้จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีคนอื่นๆอยู่ด้วย แต่ว่าไม่มีอะไรเอาชนะความรักที่ไร้เงื่อนไขได้นะคะ ใช้ชีวิตโสดอย่างมีความสุข ปาร์ตี้ คนที่เป็นโสดมานาน นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดตัวเลือกทางเลือกมากมาย เพราะคนที่เป็นโสดมานานก็มีสิทธิ์ที่จะเปิดออปชันให้กับตัวเองนะคะ นะนะ ใต้สำรับค่ะ grounding การทบทวนตัวเอง การคิดทบทวนถึงความรักถึงความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูกันต่อที่ไพ่ทาโร่ค่ะ ไพ่ทาโร่อยากจะบอกอะไร ความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์ในเดือนมีนาคม พลังงานชาวสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ ไพ่ใบแรก Nine of Wands การ take action การลงมือทำอย่างใจจดใจจ่อ การมุ่งหน้า การเดินทางนะคะ ไพ่ Nine of Wands Vitality ความกระตือรือร้น Two of Cups ชาวสิงห์มีคนที่เป็นคู่อยู่ในดวงชะตาของคุณแล้วนะ นะคะ ถึงไพ่ guideline เนี่ยจะออกมาในเรื่องของตัวเลือกทางเลือก แต่เชื่อว่าชาวสิงห์รู้ค่ะ ว่าคนคนนี้เนี่ยมีพลังงานที่เป็นคู่ของคุณ มีหนึ่งเดียวเนี่ยที่เป็นพลังงานที่จับต้องได้ ว่าใช่แหละคนนี้ต้องใช่แน่ๆนะ สี่ไม้เท้าสิ่งที่มุ่งหวังคือการแต่งงานค่ะ Wedding Ring ชาวสิงห์ มีคนที่เขาจริงจังกับคุณมากๆเลย ไม่ใช่คบหาไปวันๆนะคะ ต้องการที่จะแต่งงานด้วย ต้องการที่จะอยู่เคียงคู่กับคุณ มีพลังงานของ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ Twin Flames The Star ไพ่ของชาวกุม หรือคนที่มีหน้าตาดีโดดเด่น เป็น อินฟลูเอนเซอร์ เป็นคนที่มีชื่อเสียง นะ ถ้าไม่ใช่ในกรณีนี้ เขาคนนี้ก็เป็นคนที่มีผิวพรรณหน้าตาดีมากๆ โดดเด่นกว่าใครๆ The Emperor ค่ะ ชาวต่างชาติ นะ เป็นคนทางไกลชาวต่างชาติ หรือมีลักษณะของคนที่เป็นผู้นำสูง เขาอยู่ในตำแหน่งสูงๆ คนคนนี้เนี่ยมีพื้นฐานตัวตนเลยนะคะ เนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำนะคะ ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นลูกน้องใครเนี่ย ดวงชะตาคนคนนี้เนี่ย ชีวิตจะประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์ เขาจะได้เป็นผู้นำหรืออยู่ในจุดที่สูงส่ง เป็นพื้นฐานดวงเขาเลย ถึงในตอนนี้นะ เขาจะอยู่ในจุดไหนก็ตามนะคะ แต่สุดท้ายปลายทางแล้วคนคนนี้ จะมีความสำเร็จในชีวิต จะมีรากฐานที่มั่นคง ไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ย นอกจากความรักที่ เกี่ยวกับการแต่งงาน ก็คือความมั่นคงของชีวิตด้วย เขาจะมีหลักแหล่ง มีหลักฐาน มีถิ่นฐาน มีบ้าน มีทุกอย่างอุดมสมบูรณ์นะ รวมถึงคนรักด้วยนะคะ คนรักที่ดี สองถ้วยคือ Soul Connection แล้วก็จะสมหวัง มองว่าเจอแล้วด้วย รู้แล้วด้วยว่าเป็นใครนะคะ The Fool อนาคตอันใกล้ นี่คือการเดินทางหรือการออกผจญภัย การเป็นอิสระ The Fool The Hermit ค่ะ ดูเหมือนกับว่าเขาจะเป็นคน introvert ด้วยนะ นะคะ หรือเป็นพลังงานของชาวสิงห์ คุณกำลังคบคุยอยู่กับคนที่เขาชอบอยู่กับบ้านน่ะ นะ อาจจะเป็นสถานการณ์ในช่วงนี้เท่านั้นนะคะ มีสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ The Fool คือการเป็นอิสระ แล้วสิ่งที่เป็นปัญหาคำแนะนำคือตอนนี้เก็บตัว คนรักของคุณเนี่ย จริงๆแล้วจิตใจเขาพร้อมจะออกเดินทางพร้อมจะโบยบินนะ แต่เหมือนกับว่ามีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาต้องถูกจำกัดหรืออยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อยู่อย่างเงียบๆ อยู่คนเดียวเป็นสันโดษเนี่ย เหมือนไพ่ใบนี้เลยค่ะ คนคนนี้เป็นโสด โสดมานานแล้วด้วย นะคะ โสดแบบอินดี้เลยแหละ จริงๆแล้วชอบเดินทาง ชอบเป็นอิสระ แต่ก็มีความ ไว้เนื้อไว้ตัว คล้ายๆกับคนที่ รู้จักเขาได้ แต่ไม่ใช่ว่าจะเข้าไปในพื้นที่ของเขาได้นะคะ เป็นลักษณะเช่นนี้ นะคะ The Hermit ไพ่ของชาวกัน ลัคนาราศีกัน The Emperor นี่ไพ่ชาวเมษนะ มีสามราศีออกมาแล้วนะคะ เมษ กัน กุม และ The Sun ค่ะ สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องรับรองว่าสมหวังแน่ๆแน่ๆนะคะ แน่นอนนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ แน่ๆแล้ว อย่างไรก็สมหวัง The Sun คนคนนี้เป็นคนที่น่าสนใจมากเลยอะ เขาเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความมีชีวิตชีวา รู้สึกถึงความมั่นคงในใจ เป็นคนที่รักสงบรักสันโดษ แต่ก็มีความเป็นอิสระในตัวเองอะ เป็นคนที่ independent มากๆนะคะ คนคนนี้เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจใครง่ายๆ แต่ไม่ดื้อ ดูสิคะ พลังงานเขาดีมากเลยอะ ถึงตัวตนจะเป็นคนที่สูงส่ง แต่ก็มีความนอบน้อมรักสันโดษ The Hermit โอ้ แล้วก็หน้าตาดีโดดเด่นด้วยนะ perfect เลย พลังงานคนรักของชาวสิงห์ perfect มากๆ นะคะ The Devil ไพ่ของชาวมังกร ว้าว พลังงานน่าสนใจจริงๆ เขาคนนี้ถึงจะมีความนิ่งเงียบ แต่ก็มีแรงดึงดูดสูงกับคุณ เป็นคนที่มีเสน่ห์น่าสนใจค่ะ เป็นคนที่ ในเรื่องของความต้องการ นะคะ บางเรื่องบางอย่าง เขาจะมีความเข้ากันได้กับคุณ นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทัศนคติ หรือในเรื่องของความต้องการ ลึกๆนะคะ อืม เป็นคนที่น่าสนใจมากเลยนะ เนี่ย Wheel of Fortune แล้วคนนี้ล่ะค่ะ เป็นคนของโชคชะตา ไพ่ออกมาเนี่ย มีไพ่ Major Arcana นะคะ ทั้งหมดเนี่ย หกใบ หกในสิบ ตัวตนเขาเป็น คนที่มีพลังอำนาจ มี ความ powerful มากๆ เป็นคนที่มีเสน่ห์ หน้าตาดี มีแรงดึงดูดสูง คุณทั้งคู่หลงไหลกันมากๆ เสน่หากันมากๆ แล้วคนคนนี้เขาเป็นคนที่สร้างความสุขให้กับคุณได้นะ อีกทั้ง เป็นคนที่ สงบเงียบ เขาเหมือนกับเป็นลักษณะของ หนึ่ง หนึ่งเดียวที่มีทุกอย่างอยู่ในตัวเขารวมกันเลยค่ะ all in one น่ะ อืม นี่แหละคู่ของคุณ พลังงานชาวสิงห์คุณกำลังเจอกับคนที่หาได้ยากนะคะ เป็น rare item เลยคนคนนี้เนี่ย นะ แล้วนี่คือโชคชะตาของคุณ นะ เรามาดูกันค่ะ สถานการณ์จะเป็นเช่นไร Nine of Wands อยากบอกอะไร King of Swords เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจในการใช้ชีวิต เป็นคนที่รักที่จะเจริญก้าวหน้า จริงจังชัดเจน ใช้ชีวิตแบบไม่หลงทางนะนะคะ เป็นคนที่เย่อหยิ่งนะ เย่อหยิ่งหยิ่งในศักดิ์ศรี ทรนงในตนเอง แต่ไม่ใช่คนโอหังนะนะคะ สามไม้เท้า การสื่อสาร การสื่อสาร คุณคุยกันทุกวันนั่นแหละ เป็นพลังงานของคนที่ถึงจะเงียบไป แต่ทุกครั้งที่ได้กลับมาคุยกัน ก็จะรู้สึกเหมือนเดิม ไม่ต้องปรับจูนอะไรกันใหม่ แล้วเหมือนกับไม่ใช่คนที่แชทหนักขวาหรือหนักซ้ายอ่ะ คุณจะคุยกันแบบรู้เวลานะคะ นะ เด็กถือไม้เท้า เนี่ย แล้วทุกครั้งที่คุยกันนะ คุณจะรู้สึกถึงพลังงานของเขาเป็นพลังงานของคนที่มีความกระตือรือร้น มีความน่ารัก มีความสดใสอยู่ในตัวเอง คนคนนี้เฝ้ารอคอยที่จะได้คุยกับคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนที่คบหากันแบบผู้ใหญ่ แต่เวลาคุยกันจะเหมือนคนที่เป็นเด็กอ่ะ อืม เป็นความรักที่ดีค่ะ ไม่เบื่อเลยนี่ รักแบบนี้ ความรักแบบนี้เนี่ย ไม่ ไม่มีเก่าเลย รักแบบนี้ดีมาก สองถ้วยค่ะ อยากบอกอะไร แปดถ้วย การ move on หรือการหันหลังเดินจากมา และ Temperance เนี่ย ไพ่ที่ออกมาขยายมีเกณฑ์ได้โยกย้ายนะคะ โยกย้ายถิ่นที่อยู่ที่อาศัย และรวมกับ The Fool ด้วยคือการเดินทาง เหมือนกับคนที่อยู่บนหอคอยแล้วรอให้ตัวจริงมา มาพาออกไปอะ เหมือนแบบนั้นเลย เหมือนคนที่อยู่ในมุมของตัวเองเนี่ย อยู่ในจุดของตัวเอง อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วรอที่จะได้เป็นอิสระ แบบนั้นนะคะ รอคอยที่จะได้เป็นอิสระนะ เหมือนจะมีการเดินทางโยกย้ายถิ่นที่อยู่ที่อาศัย มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนเก่าๆ คนเก่าแบบไหนเนี่ย มองว่าเป็นคนเก่าตั้งแต่อดีตชาตินะคะ เพราะสี่ไม้เท้าคือ Twin Flame แล้วหกถ้วยกับสองถ้วยเนี่ย เป็นไพ่ของ Soul Connection คนที่มีความเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณ คนที่เคยเดินหันหลังออกไป หรือคนที่คุณเคย move on ออกไปเนี่ย สุดท้าย Temperance การปรับความเข้าใจและหกถ้วยการกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งของคนรักในอดีต หรืออดีตชาติเลย Temperance คือการปรับสมดุล คือคนที่หยั่งรู้ฟ้ารู้ดิน ไพ่ของชาวธนู หกถ้วย การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของคนรักในอดีตชาติ พลังงานคนรักชาวสิงห์เป็นรักที่ไร้เงื่อนไขจริงๆ บริสุทธิ์มากๆ แล้วรักนี้จะเป็นรักที่ได้ลงเอยค่ะ ไพ่ออกมา guideline คือแหวนแต่งงาน แล้วไพ่การแต่งงานก็ออกมา สองถ้วย ไพ่คู่แท้ The Sun The Star ความสมหวัง ความปรารถนา ความหวงแหน ห่วงหากันและกัน ทุกอย่างความสัมพันธ์นี้ ดูแล้วจะไม่มีความสัมพันธ์ไหนเลยในชีวิตที่เทียบได้ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักจริงๆ สัมผัสได้จริงๆ สี่ไม้เท้าอยากบอกอะไร ไพ่ของการลงเอย การแต่งงาน หกเหรียญ อาจจะเป็นคนที่เคยพึ่งพาอาศัยกันมาก่อน เคยช่วยเหลือกันมาก่อน The Hierophant ไพ่ของชาวพฤษภ เป็นคนฉลาดจัง คนคนนี้เขาเป็นคนเก่งมากเลย เขา เขา perfect จริงๆเลยอะนะ commitment ชัดเจนเนี่ยได้แน่นะคะ แล้วไม่ใช่เป็นการคบหากันแบบเงียบๆเลยนะ หลังจากนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของคุณจะถูกป่าวประกาศออกไป แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่คู่อุปถัมภ์นะคะ Hierophant คือ commitment ที่ชัดเจน คือการจดทะเบียน การแต่งงาน การเข้าพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ และโอ้โห มาคู่กันเลยนะคะ The Hierophant แล้วก็ High Priestess Twin Flame ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พลังงานแบบนี้ คู่อภิมหาบุญนะคะนะคะ คู่บุญคู่บารมีเลยแหละ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เป็นคนอย่างรู้นะ จิตวิญญาณเขาเติบโตพัฒนาแบบกระจ่างเลยค่ะ เหมือนคนรู้แจ้ง คนที่รู้ความต้องการของตัวเอง เป็นคนที่ตื่นรู้แต่ไม่ไม่พยอง แบบนั้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความงดงามในตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ส่วนเรื่องของทางโลก เขาก็เขาก็เข้าใจอย่างลึกซึ้งอะ เนี่ย พลังงานของเขา powerful สุดๆ นะคะ อืม The Star อยากบอกอะไร The Lover ไพ่ของชาวมิถุน โอ้โห ไพ่ตัวตนเขา Major Arcana ออกมาขยาย ขยาย ขยาย เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นมิตรคู่ใจ เป็นคู่หูคู่พันธมิตร เป็น partner life เป็น เป็นหุ้นส่วนชีวิตของกันและกัน โอ้ The Empress คุณดูสิ นี่ คู่กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ย ตามกันมาแล้วนะคะเนี่ย The Empress Emperor ไพ่ของ Divine Masculine แล้วก็ Feminine หากคุณเป็นพลังงานเพศหญิงมาฟังนะคะ คุณเป็นที่รักของเขาเลย เป็นสุดที่รักเขารักคุณมากๆ คนคนนี้ พลังงานคุณอะมีความเท่าเทียมกัน คุณเจอแล้วกับคู่บุญ คู่บารมี คู่อภิมหาบุญบารมี นะ เป็นคู่บุญกัน เคยช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกัน ต่อให้จะเคยมีสถานการณ์ที่หันหลังกันไป หรือเคยหันหลังกันไป เคย เคยแยกกันไป หรือสถานการณ์ที่อยู่ไกลกัน สุดท้ายคุณก็จะได้หวนกลับมาหากันจนได้ พลังงานคุณกับเขาไม่มีทางขาดกันได้ คู่รักที่เป็นคู่แบบนี้เมื่อเจอกันแล้ว จะไม่มีพลังงานอื่นๆที่เข้ามาแทรกแซงได้เลย ไม่มีตัวเลือกไหน ไม่มีทางเลือกไหนเลย ที่จะทำให้คนคนนี้แปรเปลี่ยนใจไปจากคุณได้ หากคุณเป็นพลังงานเพศชายมาฟังนะคะ จะบอกให้เลยว่าคู่ของคุณคนนี้เนี่ย เป็นคนที่เสมอกันเท่าเทียมกันกับคุณ มีพลังงานของความเป็นคู่ทางจิตวิญญาณสูงมากๆ สูงส่งมากๆ รู้ทันกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางโลกหรือทางธรรมหรือทางจิตวิญญาณ นะคะ คู่ที่มีศีลเสมอกัน คนคนนี้มีความเป็นแม่ในตัวเอง แล้วก็มีความน่ารักสดใสในตัวเอง คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจคุณมากๆ ดึงดูดใจเป็นเป็นแรงเสน่หามหาศาลเลย นะคะ คนคนนี้เหมือนกับเป็นคนที่มาปลุกคุณนะปลุกฤาษีคนนี้ ให้มีพลังงานเป็น Devil นะ แล้วไม่ใช่ Devil กับคนอื่นด้วย ได้แค่คนนี้คนเดียวเนี่ยนะคะ เหมือนเขาเป็นพลังงานปลุกเสือป่า ปลุกความเป็นคุณอะภายในออกมาได้นะคะ The World นี่แหละนะคะ โลกทั้งใบให้เธอคนเดียว คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเลย คุณคือคนที่เขาจะลงเอยด้วย คุณอยู่ไกลกัน เนี่ย คนไกล The World ไกลแบบไหนก็ได้นะคะ ไกลเขต ไกลอำเภอ ไกลเมือง ไกลจังหวัด หรือคนต่างชาติ ต่างประเทศเนี่ย Emperor กับ The World เนี่ย คนต่างชาติด้วยนะคะ คนคนนี้เพียบพร้อมทุกอย่าง มีความรู้ความสามารถ มีทัศนคติที่ดี มีจิตใจที่เบิกบาน ในเรื่องของทางโลกนะ มองว่าในเรื่องของราคะเสน่หาอะไร คนคนนี้ก็ไม่บกพร่องเลยค่ะ จิตวิญญาณเขาเป็นอิสระ แต่ตัวเขานะคะ เหมือนกับเป็นคนที่อย่างรู้โลกน่ะ รู้ว่าจะต้องอยู่กับสถานการณ์ไหน แล้วก็เป็นคนที่รักสันโดษ ตัวตนน่ะสันโดษ แต่จิตใจน่ะเป็นอิสระ ไม่ยึดติดกับอะไร เข้าใจโลก เข้าใจสัจธรรมของการใช้ชีวิต พลังงานชาวสิงห์ดีมากๆ เป็นพลังงาน higher power The Emperor อยากบอกอะไรค่ะ Queen of Cup คุณเป็นที่รัก เขารักคุณมากๆ คุณใจดี คุณน่ารัก The Tower สิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันมีเกณฑ์นะเนี่ย เขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ ไพ่สองไม้เท้า คนทางไกล คนที่รอคอยการเดินทางออกมาขยายกับ Tower ไม่เกินสองเดือน คุณจะได้เจอกัน มีเกณฑ์การออกเดินทางไปด้วยกันเนี่ย The Fool ค่ะ สิบเหรียญ การเป็นครอบครัวไพ่ดีสุดๆไปเลยนะคะ สามดาบ สิ้นสุดความเจ็บช้ำ สิ้นสุดความอกหักเสียใจ อาจจะสามดาบเนี่ยอาจจะออกมาบอกว่าหากคุณกับเขาได้ลงเอยกันเนี่ยนะ อาจจะมีพลังงานคนที่เสียใจมากมายนะคะ มองว่าชาวสิงห์คู่ของคุณแล้วก็ตัวคุณเนี่ยอาจจะมีคนที่หมายปองนะคะ มีคนหมายคุณเอาไว้นะ แต่กลับกลายเป็นว่าคุณทั้งคู่น่ะจองตัวกันไว้แล้ว ไม่เป็นไรหรอกใครจะเสียใจก็ช่างสินะ เพราะอะไรคู่กันแล้วก็ต้องไม่แคล้วกัน คนที่เป็นคู่กันพลังงานระดับนี้ก็จะต้องคู่กับคนที่คู่ควรนะคะ นี่แหละ คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไป เดินทางออกไป ถ้าเป็นคนต่างชาติก็อาจจะต้องโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยไปอยู่คนรักของคุณนะนะคะ มีการสร้างครอบครัวเกิดขึ้นแน่นอน แล้วก็จะมีพลังงานคนที่เสียใจมองว่าเชื่อมโยงกับไพ่ใบนี้ Key on the Ring คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่หน้าตาดีมากๆ แล้วมีคนหมายปองเขาเยอะมากๆ อาจจะเป็นตัวคุณด้วยก็ได้นะชาวสิงห์ หากคุณได้ลงเอยกันนะคะ รับรองว่า มีคนเสียใจเยอะเลยนะคะ คนที่แบบเล็งเป้าคุณเอาไว้อะนะ หรือแม้แต่คนรักของคุณก็เถอะนะคะ เพราะพลังงานของคุณกับกับเขาเนี่ย ไม่ต้องไปหาใครเลย แล้วก็เป็นพลังงานที่ดึงดูดสิ่งอื่นๆเข้ามานะคะ ไพ่เนี่ยไม่ใช่ไพ่มือที่สามนะ แต่เป็นไพ่ของคนที่มีตัวเลือก มีทางเลือก แต่คุณน่ะเป็นคู่กันแล้ว เจอกันแล้ว แล้วก็รู้กันน่ะ สองคนน่ะ ว่านี่แหละคู่ของฉัน ฉันเจอแล้วคนของฉันน่ะ The Hermit ค่ะ The Hermit ไพ่ของชาวกันอะไพ่ใบนี้อยากจะออกมา นี่ไงเห็นไหม ไพ่ของเจ็ดถ้วย ช้อยตัวเลือกทางเลือกนะคะ สุดท้ายไม่มีใคร ไม่มีใครเลยที่จะเอาชนะใจพวกคุณทั้งคู่ได้ มีแต่ทั้งสองเนี่ยแหละค่ะ ทั้งสองเนี่ย ดูกันไว้ละ เล็งกันไว้ มองกันไว้แล้ว แล้วเขาก็มั่นคงอยู่ที่คุณด้วย ต่อให้จะมีใครเข้าหาเขาแต่คนคนนี้มั่นคงอยู่ที่คุณ คนคนนี้น่ะมีคนจะแย่งเขาเยอะมากเลยนะเนี่ย เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีคนอยากได้อะอยากได้เขาเยอะมากเลยนะ แต่สุดท้ายไม่มีค่ะ ไม่มีทาง ไม่มีใครเลยที่จะเปรียบเทียบกับคุณได้ ไม่มี The Sun The Chariot ไพ่ของชาวกรกฎได้เดินทางแน่นอน สองเหรียญ ในช่วงแรกอาจจะมีการเดินทางไปแล้วเดินทางกลับนะคะ อาจจะแบบไปไปมาๆก่อนนะ ในช่วงแรกนะคะ The Devil ค่ะ อืม คนคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วภายในอ่ะเขาซ่อนความ เขาซ่อนความ เขาเรียกว่าอะไรคะ ซ่อนความปรารถนาความพิศวาสนะ คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะ ว่าจริงๆแล้วภายในตัวคนคนนี้เขาอาจจะมีพลังงานแบบนางแมวป่า <laughs> หรือว่าเสือป่าอะไรแบบนี้นะคะ ที่ที่เขาแบบเก็บซ่อนเอาไว้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ น่าจะเวลามีความสัมพันธ์น่ะ เป็นคนที่ เอ่อ เร่าร้อนนะคะ พลังงานแบบนี้เนี่ยนะคะ The Wheel of Fortune อยากบอกอะไร โชคชะตานำพาให้ได้พบเจอ ห้าดาบ ความขัดแย้ง ในตอนนี้คุณอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่ไม่ค่อยเข้าใจกัน แต่ไม่เป็นไรค่ะ นะคะ สุดท้ายก็เหมือนกับให้นิ่งๆกันไปก่อน พักๆกันไปประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณมีเรื่องขัดแย้งกันนะคะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาก็กลับมาง้อคุณ ความสัมพันธ์นี้ได้ไปต่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใต้สำรับไพ่เดท ไพ่ของการสิ้นสุด สิ้นสุดทางเพื่อน สิ้นสุดการเป็นโสดนะเนี่ย เพราะไพ่มีไพ่โสดขึ้นมา แล้วก็ไพ่ของตัวเลือกทางเลือกนะคะ คนที่เป็นช้อยเป็นตัวเลือกของชาวสิงห์ ชาวสิงห์รู้แหละว่าใครคือคู่ของคุณที่แท้จริงนะ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดูแล้วเขาจะมีตัวเลือกทางเลือกเยอะ คุณก็น่าจะรู้อยู่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็จะต้องเลือกคุณ ต้องมีเซนส์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยรู้กัน ว่าต่อให้เขาจะไปเจอใครก็ไปสิ ต่อให้เขาจะไปมีใคร แต่คุณรู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายยังไงอ่ะ คุณทั้งคู่ก็จะต้องได้ลงเอยกันอ่ะ คือเป็นความมั่นใจแบบนั้นเลย อาจจะมีบ้างนะคะ ช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่จะต้องเอาชนะบททดสอบของจักรวาลในเรื่องของความเชื่อใจนะคะเรามาดูกันว่าไพ่แองเจิลอยากบอกอะไรความรักของชาวสิงห์ ชาวสิงห์กับคู่ของชาวสิงห์อ่ะถ้าได้ลงเอยกันอ่ะเหมือนจะมีคนอกหักเยอะเลยอะค่ะมีคนอกหักเยอะเลยนะนะ สถานการณ์ทุกอย่างนะคะถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคนที่อยากจะเข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์ของคุณนะสุดท้ายจะจบลง จะไม่สามารถที่จะมาแทรกคุณทั้งคู่ได้เป็นความรักที่ไม่อาจมีใครมาแทรกแซงไม่มีใครพากเขาไปจากคุณได้เลยนะ ไพ่ Oracle อยากบอกอะไรความรักของชาวสิงห์ค่ะ Codependency การเสพติดความรักคนที่หมกมุ่นในเรื่องของความรักคนที่คลั่งรักคุณมากๆ True Love ค่ะนี่คือรักแท้ของคุณนะคะคนคนนี้เป็นรักแท้และสถานการณ์ต่างๆถ้าเกิดอะไรขึ้นปัญหาอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณปล่อยวางปล่อยให้สถานการณ์ต่างๆเป็นไปอย่างธรรมชาติเพราะคนคนนี้เนี่ยถูกล็อกตัวไว้เพื่อคุณแล้วคนคนนี้เกิดมาเพื่อรักคุณ Unrequited Love มีนะคะมีความรักที่จะไม่สมหวังนะถ้ามีคนอยู่ในความสัมพันธ์มากกว่าหนึ่งนะคะชาวสิงห์จะรู้ว่าใครเป็นคู่ของคุณที่แท้จริงคุณจะรู้ว่าใครที่เข้าใจคุณไปถึงจิตวิญญาณน่ะเป็นความรักระดับสูงแล้วไม่มีพลังงานไหนเลยที่จะเทียบได้คุณถ้าเป็นคนเจ้าชู้นะถ้าเป็นพลังงานฝ่ายชายมาฟังนะคะคุณจะหยุดเจ้าชู้ได้เพราะคนคนเนี้ย นะต่อให้ใครจะต้องเสียใจต่อให้คุณจะต้องปฏิเสธใครไปแต่คุณจะรู้ได้ว่าคุณไม่อาจรักคนอื่นได้อะรักคนอื่นไม่ได้แล้วอะนะ Let your friend help you ให้เพื่อนช่วยนะคะให้เพื่อนช่วยคุณใต้สำรับ reconciliation นี่ไงคนรักจากอดีตชาตินะกลับมาเป็นรักครั้งใหม่ new love ค่ะอืม นะพลังงานชาวสิงห์มีนะคะคนที่จะอกหักเพราะคุณหรือว่าคนที่ จะอกหักเพราะคนที่คุณรักเขาเลือกคุณแล้วคนอื่นๆที่อยากจะอยากได้สุดท้ายก็อกหักไปไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรที่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่อยู่แล้วนะคะพลังงานของชาวสิงห์มีคนที่เป็นคู่จริงๆแล้วคนที่เข้ามาแทรกแซงหรือว่าต้องการที่จะ มาอยู่ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยก็จะกระเด็นออกไปในท้ายที่สุดนะคะประมาณนี้เนาะโอเคค่ะพลังงานชาวสิงห์ดีมากๆเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับความรักที่ดีงามของชาวสิงห์นะคะ วันนี้ประมาณนี้นะคะพลังงานชาวสิงห์ที่ขึ้นมานะใครมีสถานการณ์ที่ตรงกันนะคะต้องการเช็คดวงส่วนตัวให้ชัวร์ให้ใช่ให้มั่นใจไปเลยสามารถคลิกได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ค่ะโอเคค่ะวันนี้จบความทำนายแล้วค่ะสวัสดีค่ะ